พวกเราจงใช้ชีวิตง่ายๆชีวิตที่แสนสุขและสบายอย่าไปกังวลเรื่องร้ายให้เปลืองเวลา เย่อย่างนี้ละบับบาดาดาดีดาดารับบบบาดาดาดีดาดาคือชีวิตธรรมดาจะพาสุขใจ นั่นค่อยดูเหมือนหน่อยอะฮ่าฮ่าดูเธอสิโอ้โตเร็วยังกับหญ้าคาเลยไหนดูสิยังร้องได้ไหมรับบบบาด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 าร้องต่อเลยสิเจ้าหนูเอ้ย
น่าสงสารเพื่อนเรา
ฉันบอกให้ร้องต่อไง แกคงร้องไม่ได้หรอก เพราะแกไม่ใช่เมาคลี ฉันคงต้องหัดทำใจ เป็นศิลปินเดี่ยว
เขาแค่ยังทำใจลืมเจ้าเด็ก โอ้ไม่เอาแล้วนะ Baloo Baloo
เมาคลี